คุณจะเชื่อไหมว่าแม่วัย 68 ปีสามารถแกล้งหูหนวกได้นานถึง 3 เดือน เพื่อจับลูกชายที่เธอรัก แต่กลับวางแผนสิ่งที่โหดร้ายที่สุด ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวที่เขาคิดว่าเธอไม่รู้ แม่เห็นหมดทุกอย่าง และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณช็อกจนพูดไม่ออก คุณคิดว่าแม่จะทำอย่างไรกับลูกชาย หรือเขาจะหลบพ้นจากความจริงได้ ติดตามจนวินาทีสุดท้าย เพราะความลับและแผนร้ายทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย แม่วัย 68 ปีนั่งอยู่ริมหน้าต่างบ้านไม้เก่าที่เงียบสงัด สายลมเย็นพัดผ่านผ้าม่านบางๆทำให้เกิดเสียงกระซิบเบาๆ เธอมองไปยังสวนหลังบ้านที่ต้นไม้เอ็นลู่ไปตามแรงลม ทุกสิ่งดูสงบแต่หัวใจของเธอกลับเต้นรัวด้วยความระแวง เธอเก็บความลับไว้มานานแล้ว 3 เดือนเต็มที่เธอแกล้งทำเป็นหูหนวก ไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกไม่ฟังบทสนทนา ทุกครั้งที่ลูกชายเข้ามาใกล้เธอแค่พยักหน้าเบาๆ แต่ในใจเธอกำลังสังเกตทุกการเคลื่อนไหว วันหนึ่งลูกชายเริ่มทำท่าทางแปลกๆ เขาพูดคนเดียวข้างหลังม่านประตูห้องปิดสนิท แม่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด เธอได้ยินเสียงกระซิบของเขา น้ำเสียงเย็นชาเหมือนคนที่วางแผนบางอย่าง กลิ่นแปลกๆลอยมาจากครัว เหมือนมีบางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็น แม่ก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว สายตาของเธอจับทุกการเคลื่อนไหว มือของลูกชายถือสิ่งที่ทำให้เธออึ้ง เขาเงยหน้ามองตรงไปยังประตู น้ำเสียงที่แม่ได้ยินทำให้ขนลุก แม่เกือบจะส่งเสียงกรีดร้อง แต่เธอจำเป็นต้องนิ่งเพื่อไม่ให้แผนล้มเหลว สายตาของเขาเย็นชาจนสะท้อนเงาไฟในบ้าน แม่รู้ทันทีว่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่กำลังเผยตัว เธอรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ทุกมุมห้อง ทุกสิ่งรอบตัวกลับกลายเป็นกับดัก และความจริงที่เธอรอคอยกำลังจะถูกเปิดเผย แม่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ครัว สายตาไม่ละจากมือของลูกชาย สิ่งที่เขาถืออยู่ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มันคือเอกสารและวัตถุบางอย่างที่บ่งบอกถึงแผนการโหดร้าย เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองก้องอยู่ในหัว ความเงียบรอบตัวกลับทำให้เสียงนั้นดังขึ้น ลูกชายเอ่ยชื่อใครบางคนด้วยน้ำเสียงข่มขวัญ แม่ซ่อนร่างในเงามืดใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่ตรวจสอบเอกสาร สายตาเขามีประกายเย็นชาแบบคนที่วางแผนมานาน แม่เริ่มจำทุกท่าทีทุกคำพูด เธอจดจำรายละเอียดทั้งหมดเพื่อเตรียมเปิดโปง จังหวะหัวใจเธอเริ่มเร่งราวกับกลองสงคราม แสงไฟส่องลงบนใบหน้าของลูกชาย ทำให้เห็นรอยยิ้มที่เย็นชาและร้ายกาจ แม่รู้ทันทีว่าเวลาที่เธอรอคอยมาถึงแล้ว เธอค่อยๆลอบเข้าไปใกล้ ทุกก้าวช่างยากเย็นเสียงไม้กระดิกใต้เท้าแทบทำให้เธอใจสั่น ลูกชายหันไปทางประตู แต่เขาไม่ทันเห็นแม่ที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง แม่แกล้งทำเป็นนิ่งสนิท สังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเขา และเมื่อเขาก้มลงใกล้สิ่งของ เธอก็พร้อมจะใช้หลักฐานทั้งหมดเปิดโปง สายตาของเธอจับทุกสิ่งราวกับกล้องวงจรปิด เสียงลมหายใจของลูกชายและเสียงของบ้านเก่าประสานกัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อรอช่วงเวลาเดียว แม่ค่อยๆยิ้มอย่างสงบแต่ในใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความอดทน3 เดือนกำลังระเบิดออกมา เขาหยิบปากกาขึ้นมาทำบางสิ่งที่แม่ไม่สามารถยอมให้เกิดขึ้นได้ เธอสูดลมหายใจลึก แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วเกินกว่าจะเตรียมใจ แม่ยื่นมือไปคว้าเอกสาร พร้อมเปิดโปงแผนร้ายของลูกชายต่อหน้าทุกสิ่ง ลูกชายหันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ ทุกแผนการที่เขาซ่อนมานานถูกเปิดเผยทันที แม่ยังคงยืนอย่างสงบ แต่ความเงียบรอบตัวกลับทำให้หัวใจเธอเหมือนถูกตีกลองรัว ความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปงในพริบตาเดียว ลูกชายยืนนิ่งเหมือนคนถูกตรึงด้วยความตกใจ ใบหน้าซีดเผือดและมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ทุกแผนการร้ายที่เขาซ่อนมานานกำลังพังทลายต่อหน้าต่อตา แม่มองเขาด้วยสายตาที่เยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอจำเสียงหัวใจตัวเองได้ชัดเจน เหมือนกลองสะเทือนในอกทุกครั้งที่ลูกชายพยายามอธิบาย แต่เธอไม่ฟังคำแก้ตัว ทุกคำพูดของเขาเหมือนเสียงลมผ่านต้นไม้ ไม่มีค่าอะไรต่อความจริงที่ถูกเปิดเผย บ้านเก่าเต็มไปด้วยกลิ่นความชื้นและฝุ่น เงาไม้พาดผ่านกำแพงทำให้บรรยากาศยิ่งหลอน แม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังเตือนถึงโทษของความผิด ลูกชายล้มลงนั่งกับพื้น เขาพูดเสียงสั่นพร่า น้ำตาไหลลงบนแก้มขาวซีดแต่แม่ยังคงสงบ เธอไม่เคยรู้สึกถึงความสะใจหรือโกรธชั่ววูบ สิ่งที่เธอรู้คือความยุติธรรมที่เธอต้องสร้าง แม่ค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ จับมือเขาและวางเอกสารลงบนโต๊ะ เอกสารที่บันทึกทุกความคิดและแผนการของเขา ความเงียบในบ้านยาวนานเหมือนเวลาหยุดหมุน ลูกชายมองเอกสารด้วยตากว้าง เขาไม่อาจหันหลังหรือปฏิเสธได้ ความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตา และความผิดทั้งหมดไม่มีที่ซ่อน แม่สูดลมหายใจลึก ฟังเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่าง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อให้ความจริงปรากฏ เขานั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด แม่ยังคงยืนอย่างสงบ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเข้มแข็ง3 เดือนแห่งความอดทนและการเฝ้าสังเกตนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เขาไม่คาดคิด และในความเงียบที่หนาวเหน็บนั้น แม่เริ่มรู้สึกถึงความโล่งใจ แต่ในใจลึกๆ เธอยังคงระแวดระวัง เพราะความโหดร้ายของมนุษย์ไม่มีใครคาดเดาได้ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น และบทเรียนที่แท้จริงของลูกชายกำลังรออยู่ข้างหน้า แม่เดินกลับไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังสวนหลังบ้านที่เคยสงบ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนรอคอยความจริงที่เพิ่งเผย สายลมพัดผ่านใบไม้สั่นสะท้าน เหมือนโลกกำลังสะท้อนความตึงเครียดในใจเธอ ลูกชายยังนั่งก้มหน้า เขายังคงไม่กล้าสบตา แต่แม่รู้ว่าเขาได้เห็นความจริงทั้งหมดแล้ว ทุกสิ่งที่เขาซ่อนมานานถูกเปิดโปงจนหมด เสียงลมหายใจของเขาเหมือนสะท้อนความพ่ายแพ้ แม่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ยื่นมือแตะไหล่เขาเบาๆ แต่สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยพลัง เหมือนบอกว่าเธอไม่ได้ให้อภัยง่ายๆ3 เดือนของการแกล้งหูหนวก3 เดือนแห่งความอดทนและการสังเกตทำให้แม่มีอำนาจเหนือความชั่วร้ายของเขา สายตาของลูกชายเริ่มสั่นเครือ เขารู้สึกถึงความหนักแน่นและความเข้มแข็งของแม่ ความกลัวที่เขาไม่เคยรู้จักเริ่มเข้าครอบงำ เสียงในหัวเขาดังก้อง แม่รู้ทุกอย่าง ทุกความพยายามปิดบังความโกงความร้ายกาจถูกเปิดโปงจนไม่มีที่ซ่อน แม่ก้าวไปที่โต๊ะ ชี้ไปที่เอกสารและวัตถุที่เขาเตรียมไว้ แล้วเธอพูดช้าๆแต่หนักแน่น คำพูดนั้นทำให้ลูกชายแทบล้มลงกับพื้น ไม่มีใครกล้าพูดต่อ ความเงียบในบ้านเก่ากลายเป็นเหมือนดินแดนที่เยือกเย็น ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจของลูกชายที่เต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แม่หันหลังเดินไปที่ประตู แต่ยังหันมามองเขาอยู่ข้างหลัง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเข้มแข็ง เขายังคงนั่งอยู่กับความผิดทั้งหมด ไม่มีใครมาเรียกเขาไม่มีใครช่วยเขา และความจริงที่แม่เปิดโปง เป็นบทเรียนที่เขาไม่อาจลืม เธอเปิดประตูออกไป ลมพัดพาเอกสารที่เขาทิ้งไว้ไหวสะบัด เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้น ลูกชายยังนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ความเงียบรอบตัวเหมือนปิดฉากความชั่วร้ายของเขา แต่ในใจของแม่ รู้ดีว่าสงครามครั้งนี้เพิ่งจบไปเพียงหนึ่งบท และบทเรียนที่แท้จริงของลูกชาย จะตามมาในทุกวันข้างหน้า แม่ก้าวออกไปในแสงอาทิตย์อ่อนๆ รู้สึกถึงความโล่งใจและความเข้มแข็ง แต่เธอยังระแวดระวัง เพราะความชั่วร้ายไม่มีวันหายไปง่ายๆ และบ้านหลังเก่านี้ ยังคงเป็นพยานของความลับที่ถูกเปิดเผย ความจริงที่ไม่มีวันย้อนกลับ และความเข้มแข็งของผู้เป็นแม่ ที่สามารถเอาชนะความโหดร้ายของลูกชายได้ แม่เดินช้าๆออกจากบ้านไม้เก่า ลมพัดแรงขึ้นใบไม้และฝุ่นละอองลอยว่อนรอบตัว เธอได้ยินเสียงกระซิบของต้นไม้เหมือนมีใครกำลังเฝ้ามอง หัวใจเธอยังคงเต้นแรงแต่ครั้งนี้เป็นความตื่นตัวจากชัยชนะ ลูกชายยังนั่งอยู่ตรงโต๊ะ ร่างกายเขาเริ่มสั่นและขยับไม่ได้ ดวงตาที่เคยเย็นชาและมั่นใจ ตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัวและความสำนึกผิด เขามองเอกสารที่แม่เปิดโปง ทุกคำทุกแผนทุกการโกงถูกเปิดเผยจนหมด แม่ย่อตัวลงใกล้ จ้องเขาอย่างนิ่งสงบ ลมหายใจของเธอเย็นเฉียบแต่เต็มไปด้วยพลัง3 เดือนของความอดทนและแกล้งหูหนวกทำให้เธอรู้ทุกความคิดทุกการเคลื่อนไหว ทุกสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะถูกจับได้ เสียงนาฬิกาเก่าก้องอยู่ในห้อง ดังช้าๆแต่หนักแน่นเหมือนเตือนถึงเวลาแห่งความจริง บ้านไม้เก่าสั่นเบาๆเมื่อสายลมพัดแรงขึ้น เสียงกระดิกของไม้กับพื้นทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว แม่รู้สึกถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่รอบตัว เหมือนทุกมุมห้องกำลังจ้องมองเธอ ลูกชายพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายเขาอ่อนแรงเกินกว่าจะทำอะไร แม่ลุกขึ้นเต็มความสูง แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาบนใบหน้า ทำให้เห็นรอยยับและเหงื่อของเขา และทำให้เห็นความจริงของความชั่วช้าอย่างชัดเจน แม่พูดช้าๆน้ำเสียงหนักแน่น ทุกคำพูดเหมือนมีแรงสั่นสะเทือนในอากาศ เขาเงยหน้ามองด้วยตากว้าง แต่ไม่กล้าพูดอะไร ความกลัวและความผิดปกคลุมรอบตัวเขา เหมือนเขาถูกขังอยู่ในกรง Invisible แม่ก้าวออกจากห้อง แต่ยังหันมามองเขาอยู่ข้างหลัง ดวงตาของเธอเย็นเฉียบ และเต็มไปด้วยอำนาจ ลูกชายยังคงนั่งก้มหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด แต่แม่รู้ดีว่าเขาไม่สามารถปกปิดความชั่วร้ายอีกต่อไป ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เอกสารและวัตถุที่เขาทิ้งไว้ไหวสะบัด เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้น ทุกเสียงรอบตัวเหมือนสะท้อนความตึงเครียด แม่ยืนอยู่กลางบ้าน รู้สึกถึงความโล่งใจ แต่หัวใจยังเต้นแรงด้วยความระแวง เธอเดินออกไปยังสวนหลังบ้าน ดวงตาของแม่มองไปรอบตัว ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด แต่แม่รู้ดีว่าความชั่วร้ายไม่ได้หายไปง่ายๆ ลูกชายจะต้องเรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ และบ้านหลังเก่านี้จะเป็นพยาน ของความเข้มแข็งและความเฉลียวฉลาดของแม่ แม่หยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมพัดใบไม้กระทบกับผิวแก้ม เธอได้ยินเสียงกระซิบที่เหมือนเป็นคำเตือน แต่ไม่หวั่นไหว เพราะเธอรู้ดีว่า3 เดือนของความอดทน และแผนการที่เธอใช้ ได้สอนลูกชายอย่างจัง และเปิดโปงความชั่วร้ายทั้งหมด สายตาของแม่มองไกลออกไป เหมือนเฝ้าดูอนาคต ความเข้มแข็งของเธอจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายอีก ความเงียบรอบตัวเต็มไปด้วยพลัง และบ้านไม้เก่าหลังนี้ จะจดจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนที่คิดทำชั่ว แม่ยืนอยู่กลางสวนหลังบ้าน สายลมพัดแรงใบไม้สั่นสะท้านกระทบผิวแก้ม เสียงนกร้องไกลๆคล้ายตะโกนเตือน บ้านไม้เก่าหลังกว้างเหมือนกำลังหายใจตามเธอ ทุกสิ่งรอบตัวมีชีวิตแม้ความเงียบจะครอบคลุม เธอหันกลับมามองลูกชาย เขายังคงนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ใบหน้าซีดเผือดและดวงตาที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด ทำให้แม่รู้ว่าความชั่วร้ายของเขาไม่มีที่ซ่อนอีกแล้ว3 เดือนของการแกล้งหูหนวก3 เดือนของความอดทนและสังเกต ทำให้แม่รู้ทุกแผนการร้ายของเขา แม่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ลมพัดแรงขึ้นทุกก้าวเหมือนก้องสะท้อนในหัวใจ เธอรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ ทุกเสียงทั้งฝุ่นทั้งใบไม้ที่กระทบพื้น เหมือนกำลังเล่าเรื่องราวของความชั่วร้ายที่ถูกเปิดเผย ลูกชายพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายเขาอ่อนแรงเกินกว่าจะขยับ แม่ยืนอยู่เหนือเขาเหมือนเป็นผู้พิพากษา สายตาเย็นเฉียบและเต็มไปด้วยอำนาจ เขาไม่สามารถหลบสายตานั้นได้ ความผิดทั้งหมดถูกเปิดโปงในพริบตาเดียว แม่หยุดยืนเงียบ ฟังเสียงลมหายใจของลูกชายที่สั่นพร่า เหมือนกลองในอกที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนแทบทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ความเงียบนี้หนักแน่นและตึงเครียด เหมือนบ้านไม้เก่ากำลังรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป แม่ค่อยๆก้าวออกจากบ้าน สายตายังคงจับทุกการเคลื่อนไหวของลูกชาย ลมพัดแรงใบไม้กระทบกับต้นไม้ใหญ่ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจับตามอง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวังและความเข้มแข็ง แม่หยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ สายลมพัดใบไม้กระทบกับตัวเธอ เสียงน้ำหยดจากหลังคาบ้านดังเป็นจังหวะ เหมือนสะท้อนถึงเวลาที่ผ่านไป3 เดือนของการเฝ้าระวังและอดทน ทำให้เธอมีอำนาจเหนือความชั่วร้าย ลูกชายยังนั่งก้มหน้า น้ำตาไหลไม่หยุดความผิดและความกลัวท่วมท้น แม่รู้ดีว่าเขาไม่อาจแก้ตัวได้อีก ทุกแผนการร้ายถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตา และบทเรียนครั้งนี้ จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต แม่ยืนสงบ แต่ในใจยังระแวดระวัง เพราะความชั่วร้ายไม่เคยหายไปง่ายๆ บ้านไม้เก่าหลังนี้เป็นพยาน ทุกความจริงทุกความเข้มแข็งของแม่ และทุกความผิดที่ถูกเปิดเผย เธอหันมองไกลออกไป ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลมเย็นพัดแรง เหมือนเตือนถึงบทเรียนที่ยังไม่จบ แม่รู้ว่าแม้วันนี้เธอชนะ แต่ความระแวดระวังยังคงอยู่ในทุกวันข้างหน้า และลูกชายจะต้องเรียนรู้ว่า ความชั่วร้ายที่ซ่อนเร้นไว้ ไม่สามารถอยู่เหนือความจริงและความเข้มแข็งของแม่ได้ ลมเย็นพัดผ่านสวนหลังบ้าน ใบไม้กระทบกันเป็นเสียงซ้ำๆ แม่ยืนสงบใต้ต้นไม้ใหญ่ สายตาของเธอมองลูกชายที่ยังนั่งก้มหน้า เขายังคงร้องไห้ น้ำตาไหลเป็นทาง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดจากร่างกาย แต่เพราะความจริงที่ถูกเปิดเผย และบทเรียนที่เขาไม่อาจหลีกหนี แม่ค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ วางมือบนไหล่เขาเบาๆ สายตาเธออบอุ่นและสงบ แต่เต็มไปด้วยอำนาจและความเข้มแข็ง ลูกชายเงยหน้ามองเธอ ดวงตาที่เคยเย็นชาและมั่นใจ ตอนนี้เต็มไปด้วยความสำนึกผิด เขาพูดไม่ได้ ทุกคำพูดไร้ค่าเมื่อเทียบกับความจริง แม่ยิ้มเบาๆ เหมือนบอกว่าการแก้ไขไม่ได้เริ่มต้นจากคำพูด แต่เริ่มจากการยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาด เธอค่อยๆเดินออกจากบ้าน เหลือเพียงลูกชายที่นั่งทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น บ้านไม้เก่ากลับสงบ แต่สายลมยังคงพัด เสียงใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะราวกับโลกกำลังหายใจ แม่หันมองสวนครั้งสุดท้าย รู้สึกถึงความโล่งใจและความเข้มแข็งที่เธอได้สร้าง และรู้ดีว่าความอดทนความเฉลียวฉลาด และความรักของแม่ เป็นพลังที่ไม่มีใครทำลายได้ ลูกชายค่อยๆลุกขึ้น ยืนอยู่ท่ามกลางบ้านเก่า น้ำตาและความผิดพลาดเป็นบทเรียน เขารู้ว่าโลกไม่ได้โหดร้ายเพราะใคร แต่เพราะการกระทำของตัวเอง และความรักของแม่ สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง แม่ก้าวออกไปในแสงแดดอ่อนๆ ปล่อยให้ความเงียบและความสงบกลับคืนสู่บ้าน และลูกชายยังคงอยู่กับความจริง พร้อมกับบทเรียนครั้งใหญ่ ซึ่งจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต เรื่องราวจบลงอย่างสงบ แต่ความเข้มแข็งของแม่ และความจริงที่ถูกเปิดเผย ยังคงอยู่ในทุกมุมของบ้าน เป็นพยานของความอดทน ความรัก และความยุติธรรมที่ไม่อาจมลายไป